วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี สถานศึกษาที่ได้สร้างคนให้มีคุณภาพสู่สังคม จนเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ภายใต้วิสัยทัศน์ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นในการจัดการศึกษา ด้านอาชีวศึกษาให้ได้คุณภาพ มีคุณธรรม และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนในการพัฒนาประเทศ ผู้เรียนมีคุณธรรม เก่ง ดี มีความสุข ตามปรัชญาที่สืบสานกันมายาวนาน ที่ว่าไว้ว่า ความรู้ดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม กิจกรรมเด่น ประกอบกับอัตลักษณ์ ทักษะเยี่ยม เอกลักษณ์ การจัดการศึกษาร่วมกับชุมชน วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2481 เดิมชื่อโรงเรียนช่างไม้สระบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2502 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนการช่างสระบุรี และในปีพุทธศักราช 2522 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทคนิคสระบุรี จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2523 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศยกฐานะเป็นวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีจนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี เป็นสถานศึกษาของรัฐบาล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีเนื้อที่ทั้งหมด 32 ไร่เศษ ภายใต้การบริหารงานของ
คณะผู้บริหาร นายเจวิต ตั้งเจริญวรคุณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี นายกุลพิสิทธิ์ เขาทองธนาวัฒน์รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวทัศวรรณ หอมผลรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวรดร ทิพย์ศรีรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายครินทร์ เจริญมีรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ
วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพ 3 ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช มีจำนวน 12 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาช่างยนต์ 2. สาขาวิชาช่างกลโรงงาน 3. สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ 4. สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง 5. สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ 6. สาขาวิชาช่างก่อสร้าง 7. สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ 8. สาขาวิชาช่างเทคนิคอุตสาหกรรม 9. สาขาวิชาการบัญชี 10. สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 11. สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ 12. สาขาวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส มีจำนวน 12 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล 2. สาขาวิชาช่างกลโรงงาน 3. สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ 4. สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง 5. สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ 6. สาขาวิชาช่างก่อสร้าง 7. สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ 8. สาขาวิชาช่างเทคนิคอุตสาหกรรม 9. สาขาวิชาการบัญชี 10. สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล 11. สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ 12. สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์
ระดับปริญญาตรีสายเทคโนโลยี หรือสายปฏิบัติการ พลบ มีจำนวน 1 สาขา สาขาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์
สถานศึกษาสีขาวและสีแดงเลือดหมูแห่งนี้ มีรางวัลการันตีแห่งความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษาขนาดใหญ่ เมื่อปีการศึกษา 2551 2555 2559 ซึ่งจากการที่ได้รับรางวัลพระราชทาน 3 ครั้งในรอบ 10 ปี วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จึงได้รับโล่รางวัลพระราชทานทองคำ เมื่อปีการศึกษา 2559 อีกด้วย จากผลของความทุ่มเท มุ่งมั่น ตั้งใจ และความร่วมมือกันของบุคลากรทุกฝ่ายในวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จึงส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคสระบุรียังได้รับรางวัลต่างๆมากมาย จะเห็นได้ว่าหลากหลายความสำเร็จของวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีล้วนเกิดจากความร่วมมือของหลายฝ่ายด้วยกัน วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีมีนโยบายในการสร้างความเป็นเลิศ เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้สำเร็จการศึกษาให้สอดคล้องกับกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จึงทำให้หน่วยงานจากภาครัฐและเอกชนเข้ามาสนับสนุนยกระดับมาตรฐานการศึกษาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรทางการศึกษา และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมแก่การจัดการเรียนการสอนด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีการเรียนที่ทันสมัย ยกตัวอย่างเช่น ห้องปฏิบัติการทดสอบวัสดุและโลหะวิทยา ห้องปฏิบัติการ Off-Amp และ Linear IC ศูนย์การเรียนรู้และปฏิบัติการระบบอัตโนมัติ โดยมีบริษัท Mitsubishi Electric Factory Automation ประเทศไทยจำกัด ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ศูนย์เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยปัญญา โดยการสนับสนุนจากบริษัทเบทาโกและบริษัทในเครือ SCG จนทำให้วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีได้รับการคัดเลือก เป็นสถานศึกษาที่ได้รับความไว้วางใจในการพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการชั้นนำของประเทศ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีได้จัดการเรียนการสอนเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ด้วยการบริหารและการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีได้รับความไว้วางใจ และการสนับสนุนจากชุมชน และสถานประกอบการเสมอมา ได้รับความเชื่อถือศรัทธาจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษา และนอกจากนั้น วิทยาลัยเทคนิคสระบุรียังได้รับใช้ชุมชน สังคม และองค์กรต่างๆ มากมาย ด้วยการบริหารงานที่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากความทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ด้วยความรัก ความผูกพัน ความสามัคคี ของพวกเราชาววิทยาลัยเทคนิคสระบุรี สถานศึกษาแห่งนี้จึงเป็นสถาบันอันทรงคุณค่า สง่างาม และมุ่งมั่นในการสร้างทรัพยากรบุคคล ให้มีความรู้ ความสามารถ อย่างมีคุณภาพ และเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม จริยธรรม สู่ชุมชนและสังคม ตลอดไป